วันนี้จะพามาชมพระที่นั่งราเชนทรยาน สมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 1 พุทธทศวรรษที่ 24 พระที่นั่งราเชนทรยาน เป็นพระราชยานที่สร้างโดยช่างหลวงในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สร้างจากไม้แกะสลักลายลงรักปิดทองประดับกระจก ทรงบุษบกต่อมุมไม้ 12 หลังคาซ้อนกัน 5 ชั้น พนักพิงและกระจังปฏิญาณแกะสลักเป็นเทพพนมไหว้ตรงกลาง มีรูปครุฑและพญานาคประดับฐาน แสดงถึงความเป็นองค์สมมติเทพของพระมหากษัตริย์ มีคานหาม 4 คานใช้พนักงานหามรวม 56 คน ประทับแบบนั่งห้อยพระบาท ใช้เมื่อเสด็จโดยขบวนแห่อย่างใหญ่ที่เรียกว่าขบวนสี่สาย เช่น ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จจากพระราชมณเฑียรไปถวายสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และใช้เป็นการเชิญพระบรมโกศและพระบรมอัฐิพระมหากษัตริย์ หรือสมเด็จพระบรมราชินีจากพระเมรุมาศท้องสนามหลวงเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง